อ้าว ผมรู้แล้วใครปาดครับ ปาดคือแบบเนียนเนาะโคตรจะเนียนเลยอ่ะ ผมว่าน่าจะไม่ค่อยเนียนหรอกเนาะ ต้องไปเรียนแบบ ไปเรียนปาดมาใหม่แล้วเนาะ เชื่อผมดี ผมรู้ใครเป็น สีขาวครับ ผมเห็น
เออก็ตามนั่นแหละมันตั้งชื่อว่าแบ็คแจ็คแล้วตอนนี้ก็มีแบ็คแจ็คด้วย เออ คือผมเป็นตัวเนี้ยผมเป็น ผมบอกให้นะว่าแบบตัวที่มันสามารถโจมตีคนไหนก็ได้ มันสามารถโจมตีได้แต่เรา อาจจะ